ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอายสายเอื้อยยิ่งทุกคนเนาะค่ะเนาะ ย่างเลาะมาเรื่อยๆพี่น้อง ย่างมาปลาบักแตงพี่น้อง โอ้ยได้เนาะสิเข้าได้พวมได้เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งปลาบักแตงก่อนจ้ะ แตงแตงแตง งามงาม สวนแตงพี่น้อง งามขนาดเลยโอ้ยหน่วยเพิ่นเนี่ยพี่น้อง ตะเลาะตะแหละอยู่ โอ้ยโอ้ย งามแห้ง โอ้ยงามแห้งขนาดเลย ปลาแตงสวนนี่ เสียงเก็บอยู่ไสเนาะคือดังมาลงปุงปังอยู่ทางไหนเนาะ เมื่อนี้จะเครือมันอยากเหลืองแล้วพี่น้อง พาพี่น้องย่างเบิ่งโอ้ยเอาซอด เพิ่นสิได้ ขายเพิ่นสิได้เงินหลายแล้วพี่น้อง โอ้ยซอดแต่ตำแสบเนาะพี่น้องเนาะ แอบเห็นคนบ่อยๆ พาพี่น้องย่างมาเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยสอน โอ้ย เพิ่นจ้างคนเก็บตัวนี่ โอ้ยเห็นผู้คนหิวผู้ออกไปบ่อยๆย่างแล้วคนเพิ่นสิทันบ่ล่ะนี่ ย่างไว้บ่ได้เด้อพี่น้อง น้ำหลายฝนตก เก็บสุดมาแล้วบ่ป่านี่ เก็บสุดมาแล้วบ่นี่ มามามาเข้ากล้อง แล้วจะคู่แล้วมื้อนี้ ฟังเสียงหน่วยใหญ่โผล่ถิ่มมาลุงปุงปังปะตอนสอน หลายคู่แล้วบ่ลูกจ้า ได้สิบสามคู่คือได้หลายเถอะ
แจ้งมันบ่ได้ฉีดยาเช้ามัน
มีแต่ขี้แมงบ่งเนาะ
เออมันฉีดบ่ได้มันฝนตก
แม่นอยู่ มันก็ดอกหลายด้วยพุ่นจอหลายอยู่
เออ ดอกลาย อันฉีดยาเนี่ยมันใหญ่ไว้
พุ่นแท้ทุกพุ่นคือจัง แถวสุดๆพุ่นคือเพิ่นได้เก็บอยู่
อืม ย่างมาหันเก็บไปหอด
ฟังเสียงคือโอ้คือสิหน่วยใหญ่แฮวถิ่มมาลุงปุงปังแซวซายถิ่มบ่ถือหดคู่บาดนี้
<laughs> มาเก็บ หน่อย มันง่าย หน่อยมันก็
ว่าไหนจะถุง
บ้านในจังสูงมือบ้าน เฮ้ย
สาวกลัว ได้คู่มือคู่มือทุกเจ้าบานเมื่อวานนี่
โอ้ เพิ่นเอาไปก่อน
วาย
ไม่เจอคันลงราคาเพิ่นเอาไปก่อนมั้งสาว
บ่
มันพ้นตกมันขาย
ขี่มันบุ๋งเนาะ
เออสีบ่งหลายแห่ง
อยู่ในขู่กับหน่วยงานอยู่เด่น
อืม
แถวนี้จะข้างแน่เนาะ
อืม
ขี่มันบุ๋งหลายแห่ง
สีบ่งหลายอย่างว่ามันอันนั้นสี
แต่ปลอดสารพิษ
เออ ไปฉีดยามาเต็ม ฝนตกมาเนี่ยฉีดยาไปไหนเลย ฉีดยาไปไงไว้
จังสี่แล้วมันจะค่อยกินบ่คะนิ่งขิงเครื่อง
อืม นี่ทางเจอมันก็มีอยู่ค่ะ
ซ้ำนั้นบ่เอาบ่น่ะ
บ่ จำนั้นคือว่ามันหอยแห้ง
บ่
มันเอาไปพูดเอา
มันก็แน่เบิ่งก็ซ้ำพอดีอยู่ได้ล่ะ
นี่บ่
เออ หน่อยแห้งแล้วนะ
เก็บมืออีก
อืมเก็บคู่มือคู่มือใหญ่ใหญ่คู่มือแล้ววะ
อืม แรงนี่ จะสีอะไรอีกจะบ่ดอก
ฝน บ่ฝนตกถึงสิมันยังแต่สิอันนี้นะแต่ว่าก็เก็บง่ายเนาะ
อืม อืม
ใครก็พริกอยู่ได้ล่ะ
อืมเต็มหัว
เต็มคุกไหวอยู่
มาเจ็บแล้วเมื่อเช้ามามาสิ เก็บไว้ ยาหนวดแล้ว
บ่
มา ฉีดยาเมื่อวาน อ่าเจ็บเจ็บแล้ว
ใครอยู่บ่เจ็บหัว
อืม ข่อยกินน้ำเมื่อคืนเลยสาว
บ่
เหี่ยวว่าซั่น
เป็นใช่จ้อยเจ็บหัว
เออ คนละคนเจ็บหัวแหละ
อืม
ข่อยแค่แน่บ่เจ็บหัว กินน้ำมันเหนียวดูดู อืมมันก็หน่อยโพดเด้สาว
นี่เด้นี่นี่ซ้ำนี่เก็บได้อยู่บ่นี่ซ้ำนี่
อืมทำแบบนี้
ซ้ำนี่เอาเลยเนาะ
อืม อืม
ใส่กันไกลหนีบแตดแตดแตดเลย
อืม
ฟังเสียงถิ่มใส่ปุกปักปุกปักโว้ยคือสิหน่วยใหญ่แห้งเนาะ ไอ้ได้อยู่เพื่อนก็ยังได้ยินเลย
มา
ถิ่มมาลงโปกเบิ่งโอ้ยหน่วยใหญ่แห้งวะ
อืม
คือเป็นโยนใส่เอาบ่วะ
อืม
แต่กินแสบเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บน้ำกินน้ำดิค่ะ
บ่
ไม่หนูคอยส่งเก็บน้ำกินน้ำเลยค่ะ
กินกับบ่เป็นหยังดอกพุ่นมีแต่ขี้แมงบ่ง
มันมันนี่ยา
อืม
ฉีดปกติยาบำรุงไงใส่
อืม
ขาบุ๋งให้จังหน่อย เรานะซาแม่ใหญ่เหมือนไปจะหัน ไป นี่เราไปกับสาวแม่แม่
อืม
มันก็น้อยยังหวานอยู่
ห้อยหน่อยห้อยหน่อยหลายเนาะ
อืม
ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศจังซี่แหละเนาะเนาะป่าเนาะ
อืม
ป่าอ้วนนาเขามาหากล่องนะป่า
เลยมาหากล่องเลยคนมาเลยช่วยนะ ช่วยนาซื้อแขวเลย
<laughs> เขาบ่ได้ถามดอก ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาติดตาม ให้กำลังแรงใจเดี๋ยวสิบอกป่าว่าป่าไม่พูเขามาเบิ่งเจ้าหลายหลายเด้อสิว่าเด้อ
อืม
<laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้อยู่ดีไม่แห้งรักษาสุขภาพ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละบ๊ายบายจ้า